นี่ไปลองเล่นรถนี้ดีกว่า สนามนี้เลย รถเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ห้าร้อยแปดสิบหก เอช พี นะแรงแค่ไหนนะครับ กินขนมต่อครับ อื้อหืองับเสียง สะใจครับ มาครับ มา อื้อหือ โอ้โหมันเร็วนิดเดียวไปเลยครับ โอ้โหโอ้โห อืมมองงี้จะได้รู้ครับว่าพวงมาลัยเลี้ยวเยอะแค่ไหนนะ <laughs> โอ้โห ดูแรงดีเหลือเกินครับ แต่ไปแค่เกียร์ห้านะฮะเกียร์เจ็ดปะเกียร์หกนะ โอ้โหสะใจครับ ว้าว โอ้โห สุดยอด ปวดแขนเลยนะครับ ไปดูรีเพลย์หน่อยไหม มันมันมัน รถมันแรงจริงๆครับ โอ้โห โอ้โห ชนกันยับเลยครับ โอ้ย ระบบเบรกนี้ต้องใช้ระบบไฮดรอลิกเลยนะครับ มันเหมือนรถทามิยาเลยนะ มันเร็วมากเลยนะ โอ้โห อยู่หมุนไปแล้ว ไม่ตายครับ เป็นอมตะ <laughs> หลังๆเริ่มประคองได้บ้างพอสมควรนะ ตากล้องนี่จับโฟกัสทันนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะ อันนี้มัน เอ ไอ เนาะติด เอ ไอ คอมนะ แต่ถ้าเป็นของจริงเนี่ยโฟกัสได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดๆแล้ว โอ้โห สอยไปแล้วหนึ่งคันครับ โอ้โห ระเบิดระเทิง เละครับไปหนึ่งครับ อือหือมาอย่างกับจรวดนะครับ โอ้โห นั่นไปข้างหน้าไปอีกหนึ่งครับ หลบมาได้ครับ เบียดกันมา แซงมาแล้วหนึ่งคัน เร็วจริงๆครับ โอ้โห แซงไม่เว้นหน้าใครครับ ไปเรื่อยๆ หลังๆเริ่มประคองได้ดีครับ โอ้โห แซงหลบไป โอ้โห มาเร็วมากครับ ติดปีกมาเลยครับ สิบรอบครับ ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห โอ้โห มันรุนแรงจริง เอาละครับ โอ้โห เบียดออกมาครับ จะพยายามออกมาหาตำแหน่งที่ดีที่สุดให้ได้ครับ มีกระทบกระทั่งกันบ้างครับ แต่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรครับ นำมาแล้วตามมาเป็นที่สองครับ เจ้าที่หนึ่งครับ เข้าเส้นไปที่สองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามมาครับ แหม สะใจจริงๆครับ อีกรอบไหม นะ อีกสักรอบหนึ่งนะ ฟอร์ฟีบักมันสะใจมากเลยนะครับ ก็ที่ Northern Speedway นะครับ Northern Eye Speedway นะครับผม ไป อีกสักรอบหนึ่งนะ ประคองได้ดีครับ โอ้ยกระทบข้างกันนิดหน่อยครับ อุ้ยชนกำแพงนิดนึงครับ เสียหลักนิดนึงครับ เฮ้ย เฮ้ยโดนไถครับโดนไถ เร็วแรงจริงๆครับ Slipstream เจ็ดแบบไม่มีเบรกครับไม่มีเบรก โอ้โห สะใจครับ ปวดแขนเลยครับ ได้ถ้วยแห่งสนามวงรี <laughs> เจ้าแห่งสนามวงรีนะครับได้ถ้วย PlayStation ดูดีเพย์หน่อยนะ แหม่พวงมาลัยมันเริ่มตึงแล้ว เริ่มมีความร้อนเกิดขึ้นแล้วนะ มันเร็วจริงๆครับ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สี่ห้าร้อยเลยนะ สี่ร้อยกว่าๆนะครับ นี่ใส่เกียร์หกไม่ได้นะครับ ซาวดีนะ โอ้เสียตังค์นิดนึงครับ ไปไต่ขอบอยู่ตรงนั้น <laughs> อยู่พักหนึ่งครับไม่รู้ทำอะไรครับ มีธงฟ้าเกิดขึ้นนะครับ นี่มันรถทามิยาหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหมันเลี้ยวนิดเดียวนี่มันไปเลยนะ ขับอยู่ขับแบบว่ายานอวกาศน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ยู เอฟ โอ ครับ มันน่าจะซิกแซกด้วยความเร็วอย่างนี้นะครับ เหนือกฎฟิสิกส์ไปนิดหน่อยนะครับแต่นี่ก็ยังอยู่ในกฎฟิสิกส์นะ แต่ว่าเป็นฟิสิกส์ของมนุษย์นะครับแต่ฟิสิกส์อีกอันหนึ่งก็อันนึงครับ ได้เลย น้องชอนชีจูเนียร์ครับ เป็นไงครับ เจอยานอากาศฟิสิกส์ของมนุษย์ไปครับนะฟิสิกส์มนุษย์ก็จะเป็นฟิสิกส์หนึ่งครับฟิสิกส์ไอ้พวกสี่มิติห้ามิติก็จะอีกฟิสิกส์หนึ่งนะครับเนาะจะแตกต่างกันฟิสิกส์ใช้คนละแบบ เนาะที่เราเรียกว่าเหนือกฎฟิสิกส์ก็ น่าจะเป็นของฟิสิกส์ของระบบที่สี่มิตินะครับ แหมครับ นะเสียเงินนะ ก็ จากไป